ปูเนื้อยั่วๆจ้า มาค่ะทุกคนค่ะ มากินด้วยกันค่ะ นึ่งสุกเรียบร้อยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ด้านหลังนะคะ จิ้มลงไปค่ะ อร่อย ไม่แน่ใจว่ามันปูเดียวกันกับปูไข่ไหมทุกคน เพราะว่าตอนแกะออกนะมันไม่ค่อยมีไข่เลย แต่เนื้อแน่นเนาะ แต่รู้สึกว่ากินยากมาก ด้วยความที่แบบว่าไอ้กินไม่เป็นด้วยแหละมั้ง เนื้อหวาน แน่นๆเลยค่ะ เขาเรียกว่าปูอะไรคะ ปูดำหรือเปล่า ไอซื้อมาในราคา 3,000 บาท รวมส่งก็ 3,000 นิดๆเนี่ยค่ะ ได้ประมาณ 8 ตัว ไซส์ใหญ่เนาะ กินยากแฮง มาดูในส่วนของกล้าม ไม่รู้ว่าจะ ตัดได้ไหม สงสารกรรไกรเลย นี่ทุกคน ตรงนี้ไม่ได้มันต้องใช้ค้อนทุบ แต่เนื้ออร่อยนะ มันฉ่ำกว่าปูม้า เนื้อเยอะมาก เอาขามาจิ้ม อุ้ย แข็งมาก กินไม่ได้ทุกคน หน่อยละ กินปูม้าดีกว่า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย